สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ เรื่องคุณจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ คือเรื่องอสมการนะครับอสมการคืออะไรนะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินแค่คำว่าสมการถูกต้องไหมครับ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าสมการตั้งแต่สมัยนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วใช่ไหมครับ สมการที่นักเรียนเคยเรียนนะครับ สมการความหมายของมันก็คือความหมายว่าเท่ากับเท่ากันนะครับ มันจะแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนที่เท่ากันนะครับ แต่พอเรามาเรียนม.3 นะครับ เราจะเรียนเรื่องอสมการ อสมการ มันก็คือการเติมออ่างเข้าไปหน้าสมการอะตัวนี้นะครับใน ภาษามันจะแปลว่าไม่นะครับแปลว่าไม่ ดังนั้น การที่เราเรียนเรื่องสมการเราก็จะเรียนถึงความไม่อะไรก็คือไม่เท่ากันหรือไม่เท่ากับนั่นเองนะครับ ฉะนั้น สมการที่เราเคยเรียนคือความสัมพันธ์ของการเท่ากัน แต่ถ้าเป็นอสมการเราจะเรียน ของความไม่เท่ากันนะครับอะก็คือไม่สมการก็คือเท่ากันหรือเท่ากับ ถ้าเป็นอสมการก็คือไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนิยามต่างๆของคำว่าอสมการนะครับ ถ้าตามภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ อสมการเป็นประโยคนะครับเป็นประโยคครูบอกแล้วว่าประโยคทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นจำนวนและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันอีกทีนะครับ ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวน แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีสัญลักษณ์ ไอ้คำว่าความสัมพันธ์นี่แหละครับ มันแทนด้วยครับสัญลักษณ์ 5 ตัว ความสัมพันธ์ของจำนวนหมายความว่าเราเอาจำนวน มา เปรียบเทียบกันครับ เปรียบเทียบโดยใช้สัญลักษณ์ 5 ตัวนี้เท่านั้นครับ เพราะว่าอสมการจะใช้สัญลักษณ์แค่ 5 ตัวนี้เท่านั้น ไม่ใช้สัญลักษณ์เท่ากับ เพราะอันนี้เป็นสมการ เราไม่ได้เรียนเรื่องสมการ เราเรียนเรื่องอสมการนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์แค่ 5 ตัวนี้เท่านั้น แสดงว่าอสมการมันคือการเปรียบเทียบจำนวน โดยใช้สัญลักษณ์ 5 ตัวนี้ นักเรียนอาจจะเคยคุ้นตากับ 3 สัญลักษณ์นี้มาแล้วนะครับ มันคือน้อยกว่ามากกว่า แล้วก็ไม่เท่ากับถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์นี้นะครับ มาดูแต่ละสัญลักษณ์กันบ้างนะครับ ทีนี้นะครับสัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์น้อยกว่านะครับ สัญลักษณ์น้อยกว่า เราเคยรู้มาแล้วว่ามันอ่านว่าน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นภาษาพูดเขาจะพูดว่าไม่ถึง ซึ่งคำเหล่านี้คำที่อยู่ในช่องภาษาพูดเนี้ยเราจะไปเจอในโจทย์ปัญหา นี่เราจะไปเจอในโจทย์ปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายของเรื่องอสมการ นะครับ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ว่าถ้าใช้คำว่าไม่ถึงมันหมายถึงสัญลักษณ์อะไร ถ้าใช้คำว่าเกินมันหมายถึงสัญลักษณ์อะไร ถ้าใช้คำว่าไม่เกินมันหมายถึงสัญลักษณ์อะไร ตั้งแต่แล้วก็ไม่รวมคือสัญลักษณ์อะไร อันนี้คือการตีโจทย์ปัญหาให้แตกนะครับ ว่าตอนนี้มันกำลังพูดถึงสัญลักษณ์ของอะไรของอสมการ แต่อันนี้เราค่อยไปพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ทีนี้เรามารู้จักสัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์น้อยกว่านะครับ น้อยกว่านะครับ ภาษาพูดก็คือไม่ถึงทำไมถึงบอกว่าไม่ถึง เวลาที่เราบอกว่า เรากินเค้ก เรามีเค้กอยู่5ก้อนมีเค้กอยู่5ก้อน เราบอกว่า มีนายก บอกว่ายังกินเค้กไม่ถึง5ก้อน หมายความว่านายกเนี่ย ต้องกินน้อยกว่า5ก้อนถูกต้องไหม ก็คือต้องกิน4ก้อน3ก้อน2ก้อน1ก้อน เพราะมันยังไม่ถึง5มันมี5ก้อนแต่มันยังไม่ถึง นี่ก็คือน้อยกว่า นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบปกติ มากกว่าใช้คำว่าเกิน มากกว่าคุ้นอยู่แล้ว แต่คำว่าเกินคุ้นไหม อย่างเช่น มัน มีส้มอยู่8ลูก แต่แม่อนุญาตให้เรากินแค่5ก้อน5ผล แต่เรากินเกิน 5หมายความว่าเราต้องกินมากกว่า5ถูกต้องไหม ก็คือกิน6กิน7แล้วก็กิน8ถูกต้องไหมครับ ทีนี้สัญลักษณ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ คือสัญลักษณ์นี้ครับ เขาจะใช้คำว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับนะครับ บางคนจะสับสนนะครับ อาจจะใช้คำว่าและอันนี้เขาไม่ใช้นะครับ มันผิดนะครับ เขาต้องใช้คำว่าหรือ คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ มันหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันอาจจะน้อยกว่าก็ได้ หรือมันอาจจะเท่ากับก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลงลึกในเรื่องต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่คือเรารู้จักสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ ถ้าเป็นภาษาพูดเขาจะใช้คำว่าไม่เกินนะครับครูบอกว่าครูวิ่งได้ไม่เกิน วันนี้ครูวิ่งได้ไม่เกิน500เมตร แสดงว่าครูอาจจะวิ่งได้400เมตร450เมตร หรือครูอาจจะวิ่งได้500เมตรเลยก็ได้ เพราะมันยังไม่เกินไง ถูกต้องไหมครับ คือวิ่งได้500มันก็ยังไม่เกินนะ แต่ครูตั้งไว้ว่าครูจะต้องวิ่งให้ได้500เมตร แต่ครูวิ่งไม่เกิน500เมตร ก็หมายความว่าครูอาจจะวิ่งได้500เมตรก็ได้ หรือ450 400 300 200 ขอแค่น้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้ ขอแค่นี้ก็คือไม่เกิน นะครับ ยังไงก็ไม่เกินนะครับ ถ้าเป็น มากกว่าหรือเท่ากับ ก็จะใช้คำว่าตั้งแต่ นะครับอย่างเช่น ครูบอกว่าครูจะวิ่งตั้งแต่3กิโลเมตรจนถึง10กิโลเมตรก็หมายความว่าครูอาจจะวิ่ง3กิโลเมตรแค่นั้นก็ได้ ครูจะวิ่งตั้งแต่แค่3กิโลเมตรก็ได้ครูตั้งไว้ว่าครูจะวิ่ง3กิโลเมตรถึง10กิโลเมตรแต่ครูอาจจะวิ่งแค่3กิโลเมตรก็ได้ไม่จำเป็นต้องครูต้องวิ่ง10หรือครูอาจจะวิ่งมากกว่านั้นก็คือ4กิโลเมตร5กิโลเมตร6กิโลเมตรก็ได้แต่มันสามารถเท่ากับ3กิโลเมตรได้ นะครับอันนี้คือความหมายนะครับตั้งแต่3กิโลเมตรจนถึง10กิโลเมตรหมายความว่ารวมตั้งแต่3กิโลเมตรไปด้วย นะครับ แต่อันนี้สัญลักษณ์คือเราคุ้นอยู่แล้วนะครับคือไม่เท่ากับก็คือมันไม่เท่ากันนะครับภาษาพูดเขาจะใช้ว่าไม่รวม ไม่รวมนะครับไม่รวมอันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วก็คือไม่เอาอ่ะ ไม่เท่ากันก็คือไม่เอาไม่รวมอันนี้นี่นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องกราฟครับ